สวัสดีครับอยู่กับผม NoteSecret นะครับ ก็เจอกันอีกแล้วกับ Seven Knights Re:BIRTH นะครับผมตอนนี้ก็มาถึงหอคอยชั้นที่ สามร้อย กันแล้วนะครับ หลังจากที่ติดอยู่ชั้น สามร้อย เป็นอาทิตย์นะครับผมแล้วก็เหมือนมีฟ้ามาโปรดนะครับ นั่นก็คืออ่าเฟย่านั่นเองนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือลูดี้ ซี หก ด้วยนะครับ ถ้าตอนแรกอ่ะก่อนที่เฟย่าจะอัพอ่ะมันอัพพร้อมกับรีเมค S ใช่ไหมมันมีอยู่ผมได้ลูดี้ ซี หก มาก่อนที่เซิร์ฟจะปิด ถ้าถ้าผมเอาลูดี้ ซี หก ลงและเล่นทีมถึกอ่ะก่อนที่ S จะรีเมคผมว่าผมก็น่าจะผ่าน แต่พอดีผมเห็นว่ารี S ไอ S อ่ะมันจะรีเมคไง ผมก็เลยรอนะครับผมรอให้ S มันคือรอให้มันอัปเดต patch อ่ะแล้วเราจะได้รู้ว่า S มันโหดขนาดไหนนะครับ สุดท้ายก็มันทำให้ทีมที่ถึกๆอ่ะแทบจะเล่นไม่ได้เลยนะครับสำหรับผมนะ ที่แบบว่าเกือบจะผ่านแล้วอีกนิดเดียวอะไรเงี้ยก็เลยต้องหนีไปเล่นทีม damage นะครับ ซึ่งทีม damage ผมเนี่ยมันเป็นทีมที่คือตัว damage ผมมันด้อยไปหน่อยอะนะครับ ถ้าใครมีพวกอ่ายอนฮี ซี หก อะไรเงี้ยจะสบายเลยนะครับผม แต่ว่าผมมีแค่ยอนฮี ซี สาม เออ มันก็เลยได้แค่นั้นนะครับ ตัวที่เราต้องเจอนะครับผมก็มีพายนะครับ ตายเกิดได้ มีคังกุระนะครับ ตายเกิดได้นะครับ ไอรีนนะครับ ตายเกิดได้นะครับ เอสมีอำนาจค่าย damage แรงมากๆนะครับผม แล้วก็มีเอ่อมีเกาะเป็น Void Shield นะครับผม สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องฆ่าให้ตายให้หมด แล้วให้มันเกิดมา แล้วเราก็ต้องมาฆ่าให้ตายอีกทีหนึ่งพร้อมกันให้หมดอะไรประมาณนี้นะครับ พูดมันเหมือนง่ายนะ แต่มันทำยากอยู่เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าพอดีลองไปลองมาสุดท้ายก็มาได้อยู่ทีมหนึ่งนะครับผม ก็อ่ะเราไปดูเลยแล้วกันนะครับ อ่ะนี่หน้าตาทีมที่ใช้ผ่านก็จะประมาณนี้นะครับผม ตัวแรกนะครับลีน่านะครับลีน่าเนี่ยผมใส่เซตเป็นเซต heal นะครับผม เซต heal ทั้งเซตเลยพร้อมกับแหวนตายเกิดนะครับ ยังไงก็ต้องใช้พวกแหวนอะไรพวกนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับ ตัวต่อไปนะครับเอลิเซียเอลิเซียนอกจากจะมีประโยชน์ในการใช้ล้างสถานะผิดปกติแล้วนะครับ ยังมีประโยชน์กับพวก skill พวกนี้ด้วยนะครับผม สามารถเอามาใช้อ่า ซี ซี ได้ แล้วก็ skill นี้ทำให้ศัตรูตีไม่โดนนะครับ เออ อันเนี้ยทีเด็ดเลยนะครับผม อ่ะเอลิเซียผมใส่เป็นลดความเสียหายนะ แล้วก็เข้าเป้าสองนะครับ เป็นเซตเดียวกับที่ใช้ พี วี พี นั่นแหละ เนาะ ก็เลย speed เยอะหน่อยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เบลิก้านะครับ เบลิก้าเนี่ย แน่นอนเอามาลด cooldown นะครับผม เพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ เฟย่าจะรี cooldown กลับมาใช้ไม่ทันนะครับ เบลิก้าผมก็จะใส่เป็นอัตราคินะครับผม เกาะเป็นพลังโจมตีทั้งหมดเลยนะครับ เบลิก้าเนี่ยเน้นทำ damage เป็น damage เสริมนะครับผม คือคอยใช้พวกเนี่ยเวทเบาบางแปะแล้วก็ต่อด้วย damage หลักอย่างเช่นยอนฮีอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมียอนฮี ซี หก อ่ะผมบอกเลยว่าสบายมากนะครับสำหรับ loop นี้นะ ลองไปเล่นดูได้เลยนะครับทำตามได้เลยผมว่าสบายมาก แต่ว่าอาจจะเล่นหลายรอบหน่อย มันต้องพึ่งดวงอีกฝั่งว่ามันจะออก skill อะไรด้วยแหละนะ แล้วก็ตัวใหม่ของเรานะครับ ขาดไม่ได้เลยนะครับ เฟย่านะครับ อัพ skill ให้ครบนะครับผม แล้วก็ใส่เป็นเซต critical นะครับ พยายาม อ่าทำให้เฟย่าเนี่ย ตีแรงที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกันนะครับ แต่สำคัญคือของผมมันต้องติดคิเนาะ ผมก็เลย อ่า ใส่คิไปนะครับ นี่ ยี่สิบสี่ แล้วก็ใส่ damage คิไปอันหนึ่งนะครับ ที่จริงอาจจะทำไปคิสองอันก็ได้ แต่ว่าผมว่ามันไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ระหว่างคิสองกันกับความเสียหายคิ เออ ไอความเสียหายคิเนี่ยบางทีมันก็อาจจะไม่ได้ติดคิอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมก็เอาอย่างเงี้ยแหละ ต้องเอาแบบแรงๆ แล้วก็พึ่งดวงนิดนึงนะครับ เกาะก็เป็นพลังโจมตีทั้งหมด สองชิ้นนะครับ แหวนใส่แหวนอำนาจนะครับผม ไม่งั้นเดี๋ยวตายง่ายเกินไป อ่ะ แล้วก็ตัว damage หลักของเรานะครับ ยอนฮีนั่นเองนะครับ ยอนฮีผม ซี สาม นะครับ เพราะฉะนั้น damage มันจะด้อยมากๆเลย ผมก็เลยเอาแหวน อมตะสาม turn มาใส่ซะเลยนะครับผม แหวนหกดาวนะครับ เห็นตอนนี้แล้วอย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งคิดว่ามัน อ่า ผมไม่มีแหวนผมจะเล่นยังไง ลองดูก่อนนะครับผม คุณอาจจะลองไปใส่ แหวนใต้เกิด สักสอง turn อะไรแบบนี้ก่อนก็ได้นะครับ ไม่มีก็ ต้องลองหาหาดูเนาะ หรือว่าใส่แหวนอำนาจก็ได้ ผมไม่มั่นใจว่าแหวนอันไหนมันดีสำหรับยอนฮีนะ เพราะ ผมไม่ได้เคยใช้ยอนฮีเลยนะครับ เท่าที่สังเกตมาคุณลองมาดูคอนเทนต์ ก่อนๆผมได้เลย ผมแทบไม่ได้ใช้ยอนฮีเลยนะครับ ยอนฮีผมไม่ได้ปั้นเลย อันนี้เพิ่ง ซี สาม เองนะครับ ก็ใส่เซต critical นะครับ คล้ายๆกับ อ่า คล้ายๆกับเฟย่าเมื่อกี้เลยนะครับ มี damage คีอันนึง อัตราคีอันนึงนะครับ เกาะเป็นพลังโจมตีทั้งหมดนะครับ เน้น เน้นความเสียหายคีกับ critical เนี่ย ให้สักประมาณ สองร้อยยี่สิบ เนี่ย เฟย่าก็ สองร้อยสามสิบ อะไรประมาณนี้นะครับ สัตว์เลี้ยงก็แน่นอนเป็นโจมตีเลยนะครับผม ยอนจี เพิ่มพลังโจมตีเวท สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่มียอนจีก็โน้ตหกดาวก็ได้นะครับ หรือลองใช้ตัวอื่นๆดูก็ได้นะครับ อย่าง เฟิงน้อยก็อาจจะใช้ได้เนาะ เพราะว่าถ้าเราทำอัตราคีหมด ตัวที่จะทำให้เราแรงขึ้นก็คือเฟิงน้อยนั่นแหละนะครับ ที่เพิ่ม damage คีไป นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับการแนะนำตัวละคร อ่ะ เดี๋ยวเราไป ดูกันเลยนะครับผมว่า ชั้นนี้เล่นยังไงนะครับ โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ มาถึงเปิดด้วยเฟย่าบนก่อนนะครับ ปึ๊บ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 มานี่เฟย่าบน ถ้าถ้าจะให้ดีคือต้องให้พายให้ตายไปเลยนะครับผม ถ้าพายตายเลยเดี๋ยวจะดีมากๆนะครับ อ่ะแล้วก็ต่อด้วยเฟย่าล่างนะครับ อ่าเนี่ยพายพายต้องตายแบบเนี้ยเออ แล้วก็เฟย่าล่างนะครับ เนี่ยมันจะตายครบพอดีหมดเลยนะครับ
นักล่าสีขาวเครื่องสังเวยอยู่ต่อ
อ่านี้เราก็ปล่อยตีธรรมดานะครับผม
ให้แก่พวกเรา
แล้วก็ wave ที่สองนะครับ wave ที่สองมานะครับ เอาเบลิก้าแปะเวทเบาบางก่อนนะครับ
สีดำเผาเป็นเถ้าไปซะ
ผมต้องแปะเวทเบาบางเพราะว่ายอนฮีผมไม่แรง อ่า นี่นี่แล้วก็เขาออกไปตีคายพอดีนะครับ คายเหลือฮิตหนึ่งนะครับผม พอคายเหลือฮิตหนึ่งอ่ะเนี่ยคายหมดแล้วนะครับ คายหมดปุ๊บซ้ำคายอีกผมเลย skill บนไปเลยนะครับ คายตาย
ยังห่างไกลนะ
คายเนี่ยสำคัญนะครับ ต้องรีบให้มันตายตายไว
เลือดของ
ๆ อันนี้คือเข้าล็อกมากนะครับผม อันนี้แล้วก็ยิง skill นะครับ โอ้โดนสามตัวอีกไง perfect เนี่ยแต่ถ้าใครยอนฮีแรงๆคือไอ้สามตัวเนี้ยตายไปเลยนะครับผมไม่รอดแน่ แล้วไม่ต้องใส่แหวนยังได้เลยของผมต้องใส่แหวนเพราะว่าอ่ามันมัน damage มันเบานะ ผมว่าหลายๆคนน่าจะยอนฮีตึงกว่าผมเยอะนะครับ แล้วมันจะไม่มาเสียอะไรแบบนี้เลยนะ
บทเพลงแห่งการรัก
ไม่ต้องมาเปลือง skill เบลิก้าไม่ต้องอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ
ผนึกจะคลาย
อ่าแล้วก็ต่อเลยนะครับ
ไม่
มาถึงก็เปิดด้วยเฟย่าบนเลยนะครับ อ่า นี่เปิดด้วยเฟย่าบนนะครับ
สิ้นดียังห่างไกลนะ
อ่าใครจะเหลือสองเกาะ เหลือสี่เกาะ เพราะมันเลือดน้อยมันจะเด้งเกาะเพิ่มใช่ไหม
คมดาบ
อ่ะ แล้วเราก็ skill ล่างเฟย่านะครับ อุ้ย skill บนก่อนว่ะ เฮ้ย นึกว่า skill ล่างเฟย่าก่อนนะ อ่ะ skill บนก่อนนะนะครับ ผมก็ลืมไปแล้วนะ เล่นมาแท้ๆลืมนะครับ อ่ะ แล้วก็ skill ล่างเฟย่านะครับ
ได้เวลาจัดการแล้วสินะ
อ่า นี่ แล้วยอนฮีเขาจะรีมาพอดีนะครับผม อันนี้อย่าให้ติดช็อต อ่า โอเค เนี่ยต้องภาวนาอย่าให้ติดนะครับ
แล้วก็กลมกลืน
อ่า แล้วเราก็เอายอนฮีครับหย่อนระเบิดให้คายตาย ไม่ตาย <laughs> ไม่เป็นไร สบายนะ เอาจริงๆ ถ้าใครยอนฮีแรงๆนี่ผ่านเชียร์ชัวร์แน่นอนนะครับ
มีเพียงสัจธรรมเท่านั้น
อ่า เนี่ย เนี่ยอันนี้คือ
ที่ช่วยเราได้
ดีมากนะที่มันออก skill ไม่ใช่เร่ง turn อ่ะ อ่า เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะ โอ้ย ยากเหลือเกินนะครับสำหรับการไม่ใช้จูริกับลินนะครับ คือพอดีมีคนคอมเมนต์ไว้เนาะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเขาชื่ออะไรนะครับ เขาบอกว่าเขารอไกด์สามร้อยแต่ขอคืออย่าใช้ลินกับจูรินะครับ ผมก็ไม่ได้ตอบรับอะไรเขาหรอกนะ แต่ก็พยายามทำดูแล้วกันเนาะว่ามันจะไอ้นั่นได้ไหมนะครับ อย่างที่บอกแหละ ไอ้แหวน แหวนเนี่ยมันช่วยผมผ่านก็จริงนะ ไอ้แหวนหกดาวนะครับ มันช่วย มันช่วยทำให้ผมผ่านก็จริง แต่ว่ามันเป็นเพราะว่ายอนฮีผมมันยิงเบาเกินไปนะครับ ถ้ายอนฮียิงแรงกว่านี้นะครับผมยังไงไม่ต้องแทบ คือยังไงมอนมันตายไวกว่านี้แน่นอน เออ แต่อันนี้มันประมาณนี้แหละนะครับผม ก็ลองไปปรับปรับใช้ดูแล้วกันนะครับ วนลูปประมาณนี้เลยนะ มาถึงก็เฟย่าก่อน พอเฟย่าเสร็จก็มายอนฮีเป็น damage หลักใน wave ที่สอง พอ wave ที่สามก็กลับมาใช้เฟย่าอีกอะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับ ล่าสุดอ่ะให้ดูเลยนะครับ น้องไก่ ได้ ยี่สิบห้า เออดีนะครับ ดีกว่ารอบที่แล้วเยอะนะครับ รอบที่แล้วผมไป top นู่นนะ เนี่ยผมตีได้แค่สองไม้เองนะครับ หนึ่งจุดหก รอบนี้ได้ ห้าจุดแปด นะครับ ซ้อมมาแล้วนะ ถือว่าเป็นการพัฒนาที่ดีของกิลนะครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะก็ขอฝาก GasTopUp ไว้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับ จะมีวิธีเติมเงิน ผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท gastopup ขีด ที เอช ดอท คอม มาให้ดูกันนะครับผม ใครที่สนใจเติมปีซึมนะครับ เติมรายเดือนนะครับ เนี่ยรายเดือนหลาย ๆ ท่านน่าจะหมดกันแล้วนะครับผมก็ เติมได้เลยนะครับที่ gastopup ขีด ที เอช ดอท คอม นะครับผม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เข้ามาที่เว็บ gastopup ขีด ที เอช ดอท คอม เลือก Seven Knights Re:BIRTH เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Netmarble ก่อน เราก็มาเลือกแพ็คให้ตรงกันนะครับ ให้เลือกเป็น Laser Go ก๊อปลิงก์ที่อยู่ด้านบนนะครับ เอาไปวางนะครับผมที่ด้านบนนะครับ กดชำระเงินให้ใช้เลยนะครับ NoteSecret เราจะเลือกเป็น คิว อาร์ พร้อมเพย์แล้วกัน เรียบร้อยแล้วนะครับผม คิดจะเติมเกม คิดถึง GasTopUp